อะไร
วันนี้ได้รับ ได้รับลูกสาวส่งรองเท้ามาให้นะคะสิเปิดให้เบิ้งเพราะว่า ซื้อมาให้สองคู่แล้วค่ะคู่หนึ่งใส่บ่ได้ค่ะ
อืม
คู่หนึ่งใส่บ่ได้ลูกสาวก็เลยส่งมาให้อีกนะคะ
รองเท้าผ้าใบ
เออจะใส่ขึ้นเครื่องไง จะใส่ไปฟินแลนด์ไงเพราะว่าลูกสาวสั่งมาให้แล้วคู่นึงมันใหญ่เกินน่ะ
พ่อเราใส่
พอใส่ได้แล้วนี่ก็เลย ก็เลยลูกสาวจากกำแพงเพชรนะคะก็เลยส่งมาให้อีกนะคะเอออันนี้ก็ใส่ได้นี่ นะ นะคะเพราะว่าคู่ก่อนน่ะใส่ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันใหญ่ อันนี้แม่หอยสิใส่เบิ้งค่ะ เบอร์สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดนะคะ
แต่ว่าสองคู่
ยา ได้สองคู่ คู่หนึ่งพ่อใส่
ที่ อ๋อ
เออนั่นนั่นมันใส่ได้แล้วที่นี่ใส่ได้แล้วนะคะลูกลูกใส่ได้แล้วนะคะอุ้ยสวยนะ พื้นมันสวยนะเก่ง
อ๋อ มันเป็นแบบว่าสวมมับเลยเนาะ
อันนี้มันเป็นมันเป็นยืดไงเพราะว่า ไออันอันอันตีนห้อยใหญ่มันก็ใส่ได้มันเป็นยืดไง
เอาลองใส่สองข้างดิ
เออนะบาตนะฮัตนะฮอง
ไหนดูสองข้างแล้วใส่แล้ววิ่งให้ดูหน่อย
อืม บ่วิ่งดอกมันยิงบ่ไหว เออลูกสาวส่งมาให้ได้รับแล้วนะคะลูกเนี่ยมันเป็นยืดนะเก่งมันใส่ได้เลยเนี่ย อัน
เออ
อันคู่ก่อนน่ะมันยาวอันนี้ไง
เออธรรมะทแมงครับเบบเบบนี่ นี่ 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 <laughs> คืออะไร
เดี๋ยวหน่อยมันก็จะยืดออกหน่อยนึง
โอ
เออ้ เลิศ
ใส่เต้นอาราบิกพอดีเลย
ไม่จะใส่ขึ้นเครื่อง วันที่ยี่สิบสองก็บินแล้ว
ใส่ไปเก็บผลไม้ไหม
ไม่อันนี้ใส่ขึ้นเครื่อง
อ่าไม่ใช่ไม่ต้องแยกกันใส่ขึ้นเครื่องใส่ไปเก็บ
ใช่ขึ้นใส่เก็บผลไม้เราใส่บูทนะ
อ๋อ ใส่บูท
อืมเราใส่บูทมันมีบูทอันนี้ อันนี้เราเราใส่ออกงานไง
อืม
คนละงานอุ้ยสวยนะเก่งพื้นอะไรเนี่ยพื้นสีขาวมันสวยเนาะ
อืม
ได้แล้วนะคะลูกสวยมากใส่ได้พอดีเลยคู่ก่อนนะ ให้พ่อแล้ว
เออ นี่นะครับ